โอเมก้า OCEAN เขียนโดย อิสระ and ชน คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นแนวชายรักชาย โอเมก้าเวิร์ส ตัวละคร ฉาก สถานที่ในเรื่องไม่มีอยู่จริง เนื้อเรื่องทั้งหมดเขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ตอนที่ 10 พยานรัก ให้เสียงภาษาไทยโดย น่องไก่ โอเชียน นั่นนายจะไปไหน ทางนั้นต่างหาก มือรั้งต้นแขนเงือกรับจ้างที่กำลังเดินแยกกลับไปยังบันไดทางขึ้นกลับห้องบนชั้น3แต่ว่าห้องผมไปทางโน้น โอเมก้าชี้นิ้วไปตามทางเดิน แต่ห้องของฉันไปทางนั้น อัลฟาเจ้าของบ้านบุ้ยปากไปยังบันได ซึ่งทอดต่ำลงไปยังชั้นใต้ดิน หมายความว่าคุณนาวีจะให้ผมไปนอนที่ห้องด้วยอย่างนั้นเหรอครับ ทำไมล่ะ นายก็เคยลงไปนอนที่ห้องของฉันอยู่บ่อยๆไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่ครับ แต่ว่าสายตาเหลือบไปทางหัวหน้าบอดี้การ์ดที่ยืนมองตาขวางอยู่ด้านข้างเหมือนไม่วางใจ ขนาดผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมามากมาย นายเลขาขี้หวงคนนี้ก็ยังดูเหมือนไม่เชื่อใจเงือกรับจ้างอย่างเขาอยู่ดี ฉันให้คนของฉันย้ายเสื้อผ้าข้าวของในห้องนายลงไปไว้ชั้นล่างหมดแล้ว ถึงกลับไปห้องนายก็คงนอนไม่ได้หรอก หา ของผมอย่างนั้นเหรอ ใช่ เหลือไว้แค่ชุดดำน้ำ หางปลา ตีนกบ กับอุปกรณ์ดำน้ำเท่านั้นแหละ คุณนาวีไม่คิดจะถามผมสักหน่อยล่ะครับ ไม่ถามหรอก ทำไมฉันต้องถาม ต้องถามสิครับ เผื่อว่าผมอยากนอนคนเดียว ต่อให้นายอยากนอนคนเดียว แต่ฉันไม่อยากนอนคนเดียวนี่นา เจ้านายอัลฟาลากแขนนายเงือกรับจ้างเดินไปตามทาง และดูเหมือนเจ้านายคนนี้จะไม่รับฟังความคิดเห็นที่ต่างไปจากตัวเองตัดสินใจเสียด้วย กลิ่นเหม็นไหม้อ่อนๆลอยตามหลังมาจางๆบ่งบอกว่าเลขาที่เดินตามมาด้านหลังยังไม่คลายความขุ่นของอารมณ์ลงได้ แต่ก็ยังดีที่กลิ่นเหม็นไหม้นั้นมันไม่ค่อยฉุนอย่างเดิมแล้ว นายเงือกรับจ้างสมหางสำเร็จโดยมีการดำน้ำชุดใหม่มาคอยยืนตรวจสอบความปลอดภัยให้ และหนึ่งในทีมนั้นไม่ใช่ใคร นายจ้างหนุ่มที่ยืนอมยิ้มชื่นชมความงามของหางสวย โอเมก้าในร่างนายเงือกพุ่งพาตัวเองดำลงไปยังใต้ท้องทะเลลึก แหวกว่ายไปมาดื่มด่ำความเย็นกายสบายใจ จากนั้นจึงลอยตัวกลับขึ้นมาส่งยิ้มหวาน พร้อมกับสะบัดหางตีน้ำเป็นฟองขาว แทนการกวักมือเรียกเจ้านาย คุณนาวี ลงมาสิครับ โอเชียนสะบัดหางไปมาหมุนตัวควงสว่านเป็นวงกลม เชิญชวนให้คนด้านบนลงมาเล่นน้ำด้วยกัน คุณนาวี หัวหน้าบอดี้การ์ดขยับมายืนอยู่เคียงข้าง สายตามองลงไปยังท้องทะเลเหมือนมีเรื่องกังวล กลิ่นอัลฟาเหม็นไหม้ลอยกระจายปนมากับกลิ่นน้ำทะเล ชาร์ก ฉันไม่เป็นอะไร นายไม่ต้องห่วง แต่ผมห่วง ไม่ว่าคุณจะพูดยังไง ผมก็เป็นห่วง ขอบใจนะชาร์ก แต่ฉันไม่เป็นอะไรจริงๆ นายไปนั่งพักเถอะ ฉันจะลงไปดำน้ำกับโอเชียน มือจับชายเสื้อยกถอดออกส่งให้บริการหนุ่ม เฮ้ย เสียงถอนหายใจเฮือกใหญ่กระแทกออกมาจากอกกว้าง ดึงมุมปากจากเจ้าให้ยกขึ้น ชาร์ก อย่ากังวลเลย นั่นเมียฉัน และฉันเชื่อใจโอเชียน ทะเลไม่เคยทำร้ายใคร ครอบครัวของโอเชียนนะน่ารักมากเลยนะ ผมจะรออยู่บนนี้ เลขาคนสนิทเดินถือเสื้อกลับไปนั่งลงบนราวระเบียงไม้ สายตาตัดพ้อมองไปยังโอเมก้า ผู้ที่โชคดีได้กุมหัวใจเจ้านายตนไว้ วันนี้จะพาฉันไปเที่ยวไหน อัลฟาว่ายน้ำมาลอยคออยู่ใกล้ๆ ตามองหางเงือกซึ่งพลิ้วไหวสะบัดลอยไปตามกระแสคลื่นขึ้นขึ้นลงลง วันนี้ผมจะพาคุณไปเจอเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัวของผม มือจับประสานนิ้วทั้งห้าเข้ากัน จากนั้นดำน้ำนำทางอัลฟาแหวกว่ายดำลึกลงไปยังใต้ท้องน้ำ นั่น นิ้วชี้ไปยังฝูงปลาทะเลสีแสบตานับร้อยกำลังแหวกว่ายไปมา แปรเป็นขบวนพาเหรดใหญ่ว่ายสลับหมุนไปหมุนมาดูมหัศจรรย์ นาวีมองตามนายเงือกเจ้าของเรือนผมสีทอง สะโพกผาย ยกย้ายเคลื่อนไหว พริ้วดั่งสายน้ำกลมกลืนไปกับท้องทะเลสีคราม หางสวยสีสดสะบัดโบกล้อเล่นกับปลาตัวเล็กตัวน้อย ก่อนจะหลบหายเข้าไปยังด้านล่างโขดหินใหญ่ โอเชียน เจ้านายอัลฟาว่ายน้ำตามมาเมื่อสายตาละหายไม่อาจมองเห็นนักดำน้ำหรือแม้กระทั่งหางสีฟ้าคราม ปอกปอกปอก ฟองอากาศขนาดใหญ่ลอยมาจากข้างในโพรงหิน ปลาใหญ่สีสด 4-5 ตัว ว่ายน้ำมาด้านหน้า ต่อท้ายมาด้วยปลาอื่นๆอีกเป็นแถว เรียงหน้ากระดานเหมือนพวกมันถูกฝึกมาอย่างดี กระทั่งปลาตัวใหญ่สุดว่ายอวดหางสีฟ้าวนไปเวียนมาคลอเคลีย ท่อนแขนใหญ่คล้องดึงเอวนั้นไว้ เพื่อหยุดไม่ให้เงือกหนุ่มว่ายน้ำห่างไป สายตาประหลาดใจใคร่รู้มองย้อนกลับมาแทนคำถาม หากแต่สิ่งที่ได้แทนคำตอบคือริมฝีปากอุ่น ประกบจูบลงมาปิดกลีบปากนุ่ม สองคนประคองแขนกอดกันลอยวนไปตามกระแสคลื่น จนเมื่อลมหายใจซึ่งเก็บไว้ใกล้หมด จึงค่อยๆถีบตัวขึ้นมาอยู่เหนือผิวน้ำ คุณนาวี ขี้โกงนี่ครับ ฉันโกงอะไรนาย คุณขโมยลมหายใจผม นายก็ดูดเอาลมออกมาจากปากฉันเหมือนกัน อัลฟายืดหน้าเข้าไปจูบแก้มขาว ก่อนจะหันกลับไปทางระเบียงไม้ ซึ่งมีหัวหน้าบอดี้การ์ดการรักษาความปลอดภัย ยืนชะเง้อคอมองมาทางคนทั้งสอง มันนี่สิ เจ้าของบ้านลากแขนนายเงือกให้ว่ายน้ำตามมาจนกระทั่งพ้นจากระยะสายตาของเหล่าบอดี้การ์ดทั้งหลาย ทำไมครับคุณนาวีมีอะไรหรือเปล่า แค่อยากมีเวลาอยู่ด้วยกันสองคนมือรอบเอวหนา ยกนายเงือกตัวโตขึ้นมาจากน้ำวางลงบนโขดหินขรุขระก้อนใหญ่ซึ่งโอเชียนจำได้ว่าไอ้โขดหินตรงนี้แหละที่คราวก่อนมีเรือศัตรูมาแอบซุ่มหลบอยู่ตั้งนานแล้วไม่มีคนเห็น ทำไมครับคุณนาวีจะทำอะไรผมเจ้าของหางเงือกสีฟ้าครามขยับข้อเท้าตรงส่วนที่เป็นหางให้มันลอยขึ้นมาเล่นแสงตะวันยามเมื่อมันลอยต่ำจนเกือบจมลงก้นทะเล ทำได้เหรอ แขนสองข้างยันโขดหินแข็งจากนั้นดันตัวเองขึ้นมาจากน้ำ ขยับลงไปนั่งเบียดกับโอเมก้ากลิ่นอายทะเล คุณนาวีหมายถึงอะไรครับ นายไม่ได้กลิ่นความต้องการของฉันอย่างนั้นเหรอ เอ้ยกลิ่นหอมรันจวนชวนมวลท้องน้อยแก้มขาวเมื่อตอนขึ้นจากน้ำแรกๆเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับแสงอาทิตย์ดวงใหญ่ ที่ค่อยๆแตะส่วนโค้งสัมผัสลงไปซนกับเส้นขอบฟ้ามาอยากอะไรตรงนี้เล่าครับ ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวบนนู้นบอดี้การ์ดตาสับปะรดของคุณก็แอบดูเราอีก <laughs> ยังไม่ชินอีกเหรอ พวกมันคงเห็นกันจนเบื่อแล้วอีกอย่างมันก็คงแค่มองผ่านๆเท่านั้น นี่ผมไม่ได้หน้าด้านขนาดนั้นหรอกนะถ้าอย่างนั้นลงไปทำข้างล่างไหมล่ะฝ่ามือหนาค่อยๆลูบไล้ไล่ต่ำลงไปยังหน้าขาซึ่งสวมหางสำเร็จไว้ เดี๋ยวปลาตอด โอเมก้าขี้เล่นยิ้มทะเลนอย่างรู้ทัน จะอายอะไรครอบครัวนายทั้งนั้นอัลฟาขยับเข้าไปใกล้ดึงนายเงือกเข้ามาไว้ในอ้อมกอดจากนั้นสวมสอดกอดรัดเอวหนาเอาไว้แน่นจูบหนักผลักแผ่นหลังเปลือยนอนราบลงไปบนหินแข็งแต่ยังคงใช้ท่อนแขนของตนประคองไว้ไม่ให้ผิวกายอ่อนละเอียดเสียดสีเป็นแผลถลอกโอเชียนมือขยับจับฝ่ามือเรียวหนาขึ้นมาจุมพิตเบาๆครับ ดวงตาสีฟ้าน้ำทะเลแงนมองขึ้นมาเป็นเวลาเดียวกับแสงสุดท้ายตรงปลายขอบฟ้านั้นกำลังจะลาวันนี้ไป ฉันรักนายนะ จุมพิตแตะลงเบาๆบนหน้าผาแคบแก้มแดงจนยากเกินจะแยกว่าเกิดจากแสงอาทิตย์สุดท้ายหรือเพราะความเขินอายไม่เคยชินยามได้ยินอัลฟาสารภาพรักคุณนาวีหมายถึง ฉันรักนาย รักผมอย่างนั้นเหรอ ก็นอนกอดกันอยู่ตรงนี้จะให้ฉันบอกรักใครล่ะโอเมก้ายกมือขึ้นมาปิดหน้าจากนั้นซุกเข้าไปไว้กลางแผงอกแก้มยกเพราะยิ้มกว้างไม่อาจเก็บซ่อนอาการความดีใจจนเมื่อนาวีค่อยใช้มือหยิบยกข้างแหลมให้คนในอ้อมกอดเงยหน้าขึ้นมาเวลานี้แสงสว่างที่มีนั้นเหลือน้อยเต็มทนหากแต่ใบหน้าหล่อละมุนยังแจ่มชัดต่อสายตา นายจะแต่งงานกับฉันไหม แต่งงานเหรอครับ นี่คุณพูดจริงๆเหรอ คุณไม่ล้อผมเล่นใช่ไหม หรือว่าคุณไม่ได้พูดออกมาเพียงเพราะเมากลิ่นฟีโรโมนของผม โอเชียน ความรู้สึกรักกับความต้องการทางเพศมันต่างกันนะ ฉันโตพอที่จะแยกแยะออกว่าตอนนี้เวลานี้ ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ หมายถึงตอนนี้คุณรู้สึกรัก ดวงตาเป็นประกายแวววาวสดใสเหมือนสีน้ำทะเล ทั้งสองอย่างอัลฟายิ้มแล้วโน้มตัวลงไปหาคนที่ดีดหางปลารูขนนกตกลงไปบนผิวน้ำที คุณนาวี เพราะฉันรักนายมาก ฉันเลยมีความต้องการนายไม่หยุดเลย มือลูบเลื่อนจากหน้าขาขึ้นมาบนหน้าท้องเป็นลอนคลื่นของกล้ามเนื้อแน่น ถ้าอย่างนั้นลงไปข้างล่างดีกว่า อัลฟาหย่อนตัวเองกลับลงสู่ท้องทะเลก่อนจะกางแขนรับร่างขาวเจ้าของหางเงือกสีฟ้าครามเข้ามาสู่อ้อมอก สองหนุ่มกระดกสะโพกยกขึ้น เพื่อกดหัวไหล่ดำกลับลงไปสู่ใต้ทะเลลึก ในขณะที่แสงไฟจากตัวบ้านและระเบียงสว่างจ้าส่องลงมาเหมือนกำลังจะมีการแสดงใต้น้ำ ฟีโรโมนแห่งความสุขแผ่ซ่านกระจายไปกับสายน้ำและเกลียวคลื่น ฝูงปลาไม่ได้แตกตื่นตกใจ เพียงแต่อาจเขินอายเจ้าเงือกตัวใหญ่กับอัลฟาที่กำลังกอดรัดฟัดจูบดูดลิ้นเข้าหากัน ราวกับว่าน้ำทะเลนั้นไม่ได้มีรสเค็ม อัลฟาอารมณ์เร่าร้อนว่ายน้ำไปหย่อนตัวนั่งลงบนโขดหิน ติดกับกระจกห้องนอนของตัวเอง หากแต่คืนนี้นาวีไม่ได้ยืนอยู่อีกฟาก แต่กลับกำลังรับบทเป็นผู้แสดงโชว์เสียเอง มือใหญ่เลื่อนถอดชุดเงือกแล้วโยนทิ้งปล่อยให้มันลอยไปกับกระแสคลื่น
เนื่องจากเนื้อหาต่อจากนี้เป็นฉาก NC18+ จึงจำเป็นต้องตัดออก สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ
ท่อนแขนอบกอดเกร็งรัดร่างอัลฟาเอาไว้แน่น ความรู้สึกเจ็บแปรบเสียวแวบแล่นจี๊ดตรงก้านคอข้างหนึ่ง เขี้ยวคมกดฝังพันธะสัมพันธ์ลงไปตรงซอกคออุ่น ฉันรักนาย และนี่จะเป็นสัญญารักจากฉัน ท่ามกลางครอบครัวนายที่มาเป็นสักขีพยาน ดวงตาหวานฉ่ำส่งต่อประโยคนั้นมา โดยที่ริมฝีปากยังปิดสนิท โอเมก้ายกมือขึ้นมาแตะต้นคอตัวเอง รับรู้ถึงการผูกพันธะลงนามมอบชีวิตนี้ เป็นกรรมสิทธิ์เด็ดขาดแก่ชายเพียงคนเดียว รายล้อมรอบด้านปลาทะเลเกือบพัน ลอยตัวอยู่ห่างๆ เหมือนพวกมันมาร่วมเป็นสักขีพยานการผูกพันธะของเขาจริงๆ ผมรักคุณ และขอให้ท้องทะเลนี้จงเป็นพยาน ผมจะเป็นของคุณแค่คนเดียว สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเรา และก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่ ให้เสียงภาคโดยน่องไก่